เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2517 ที่ผ่านมา ทางเทศบาลตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ นำทีมโดยคุณเฉลิมสารแปง นายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอย แถลงข่าวการจัดงานประเพณียี่เป็งหนองบัวพระเจ้าหลวงครั้งที่ 16 ดอยสะเก็ดอินเตอร์ยี่เป็งหนองบัวเฟสติวัล ณ ลานกิจกรรมชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ ปีนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์จากล้านนาสู่อินเตอร์ บรรยากาศในงานแถลงข่าวได้มีการจัดนิทรรศการการแสดงผลงานศิลปะของกลุ่มศิลปินดอยสะเก็ดอินเตอร์ และผลงานภาพถ่ายของชมรมคนสร้างภาพจังหวัดเชียงใหม่ อีกทั้งยังมีการแสดงฟ้อนพื้นเมือง ชุดสืบสานตำนานบ้านร้องขี้เหล็ก แสดงโดยนักเรียนโรงเรียนบ้านร้องขี้เหล็ก อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ต่อด้วยการแสดงคาบาเร่โชว์ แสดงโดยนักแสดงจากเชียงใหม่คาบาเร่โชว์ ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณวิสุทธิ์บัวชุม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ เป็นประธานกล่าวเปิดงานในพิธี ซึ่งงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-6 พฤศจิกายน 2557 ณ บริเวณหนองบัวพระเจ้าหลวง ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่
ครับในช่วง ประเพณียี่เป็งบ้านเฮาเชียงใหม่นี่นะครับตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นะครับก็จะมีการจัดงานหลาย ๆ ที่นะครับ รวมทั้งอำเภอต่างๆนะครับในส่วนของอำเภอต่างๆนี้ทางเทศบาล ตำบลดอยสะเก็ดนะครับเพื่อจัดงานประเพณี ยี่เป็งหนองบัวพระเจ้าหลวงนะครับในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับ ในฐานะที่เป็นผอ.การท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็เป็นคนดอยสะเก็ดตัวเนี่ยนะครับอยากจะเชิญชวน ทุกคนครับนักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยนะครับไปแอวดอยสะเก็ดครับในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ถือโอกาสไปร่วมงานประเพณียี่เป็งหนองบัวพระเจ้าหลวงนะครับในเมื่อแรงวันที่ 5 ที่ถึงนี้นะครับเราคิดว่าก็คงจะเป็นอีกงานหนึ่งที่ทางเทศบาลตำบลเชิงดอยเนี่ยนะครับเปิ้ลตั้งใจมากที่จะให้จัดงานนี้เป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวถึงชาวไทยและชาวต่างประเทศรวมทั้งทุกคนที่จะไปแอวงานนี้นะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านไปแอวเลยครับผม
ในวันที่ 5 ที่ 6 นี้นะครับเทศบาลตำบลเชิงดอยเป็นเทศบาลน้อยๆนะครับแต่ว่าเรามีศักยภาพที่จะจัดงาน ดอยสะเก็ดอินเตอร์หนองบัวพระเจ้าหลวงนะครับยี่เป็งหนองบัวพระเจ้าหลวง Festival นะครับเพื่อ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าวันนี้มาแถลงข่าวที่เซ็นทรัลเฟสติวัลก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ ที่สนับสนุนเรานะครับจัดงานครั้งนี้นะครับอยากเชิญชวนทุกท่านไปแอวงาน ยี่เป็งหนองบัวพระเจ้าหลวงนะครับโดย วันที่ 5 นี้เราจะจัดแบบพื้นเมืองนะครับล้านนานะครับโดยจะมีการขันโตกมีขบวนแห่ขันโตกมีการจุดโคมไฟมีประตูป่ามี ตีกลองสะบัดใจครับมีปล่อยโคมลอยนะครับ แล้วก็วันที่ 6 นี้จะเป็นอินเตอร์จะรับสมัครประกวดนางนพมาศทั่วประเทศนะครับโดย ผู้สมัครจะรับรางวัลผู้ชนะเลิศจะรับรางวัล 10,000 บาทพร้อมสายสะพายมงกุฎพร้อมกับตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่นะครับ2ที่นั่งนะครับแล้วก็บ้านพักจากสวนทวีชนนะครับ โรงแรมสวนทวีชนตำบลเชิงดอยตลอดถึงครับ ทีวี32 นิ้วจากสยามทีวีนะครับแล้วก็มีอย่างหลายอย่างนะครับของรางวัลมากมายนะครับซึ่งเพราะนั้นถ้าไผ่ประกวดนางงามนพมาศของหนองบัวพระเจ้าหลวงก็ ถือว่านะครับ ท่าน ได้ไปดูนางนพมาศของอำเภอดอยสะเก็ดนะครับผม
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะประชาชนเนาะบอกว่าจังหวัดไหนนะคะได้มาแอวที่หนองบัวพระเจ้าหลวงของเฮานะเจ้าเพราะว่ามีความงดงามแล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะคะก็อยากจะให้ ทุกท่านนะคะได้ลองมาแอวมาชมนะคะหนองบัวของเฮาว่ามันงดงามขนาดไหนนะคะ